ข้อสองครับค่าของสองบวกรูทสามทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยสองลบรูทสามทั้งหมดกำลังสามบวกด้วยสองบวกรูทสามทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยสองลบรูทสามทั้งหมดกำลังสองตรงกับตัวเลือกใดข้อ A หนึ่ง ข้อ B สอง ข้อ C สาม ข้อ D สี่ อ่ะ สังเกตนะครับว่า มันมีพหุนามคูณกันอยู่ข้างหน้าครับบวกด้วยพหุนามคูณกันข้างหลังสังเกตครับว่าตรงนี้มีสองบวกรูทสามอันตรงนี้ก็มีสองบวกรูทสามตรงนี้มีสองลบรูทสามตรงนี้ก็มีสองลบรูทสามเช่นกัน ดังนั้นเราจะดึงตัวร่วมครับทีนี้เนี่ยเราดูครับดูสองบวกรูทสามก่อนอันแรกครับมันยกกำลังสองอยู่อันที่สองมันยกกำลังสามนั้นเราดึงมาได้แค่สองตัวครับก็คือดึงสองบวกรูทสามทั้งหมดกำลังสองออกมาครับ และตรงนี้ครับสองลบรูทสามตรงนี้กำลังสามแต่ตรงนี้กำลังสองครับดังนั้นดึงสองลบรูทสามออกมาได้สองตัวเช่นกันนะครับ ก็เป็นสองบวกรูทสามทั้งหมดกำลังสองคูณด้วยสองลบรูทสามทั้งหมดกำลังสองครับในวงเล็บครับก็จะเหลือ ตรงนี้ครับดึงออกมาหมดแล้วเหลือสองลบรูทสามอยู่หนึ่งตัวครับ และบวกด้วยข้างหลังครับข้างหลังวงเล็บหลังนี้เราดึง ตัวนี้สองลบรูทสามกำลังสองมาแล้วครับเหลือสองบวกรูทสามอยู่หนึ่งตัวครับ อ่ะจากนั้นตรงนี้ครับ คูณกันอ่ายกกำลังสองทั้งสองตัวถูกไหมคูณกันอยู่นะแล้วเราดึงกำลังสองออกมาครับก็จะเหลือในวงเล็บเป็นสองบวกรูทสามคูณกับสองลบรูทสามแล้วทั้งหมดยกกำลังสองครับก้อนหลังครับ รูทสามกับลบลบรูทสามตัดกันไปสองบวกสองเป็นสี่ครับคูณด้วยสี่ ทีนี้ข้างในวงเล็บครับเป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังนะครับก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับคือสองกำลังสองลบรูทสามกำลังสองทั้งหมดกำลังสองแล้วคูณด้วยสี่ครับ อ่า ต่อมาครับสองกำลังสองเป็นสี่ถูกไหมครับก็จะได้เป็น สี่ครับลบรูทสามกำลังสองคือสามครับทั้งหมดกำลังสองแล้วคูณด้วยสี่ สี่ลบสามเป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสองคูณสี่ก็คือสี่นั่นเองครับข้อนี้ตอบสี่นะครับ ก็ตอบข้อดีครับ อ่าหลักการคิดนะครับก็คือเราดูครับว่ามันมีพจน์ไหนเหมือนกันบ้างเราดึงตัวเริ่มออกมาครับดึงตัวร่วมออกมา เพราะว่ามันจะทำให้เราคิดได้ง่ายกว่ากระจายเข้าไปตรงๆนะครับเมื่อเราดึงตัวร่วมมาแล้วจัดรูปให้เรียบร้อยก็จะตอบว่าเป็นสี่นั่นเองนะครับ
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ